Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
กลับมาอีกแล้วการไม่ใช่ดัชแรก ก็ ยังอยู่ในขั้นฝึกการยิงปืนอยู่นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเกม FPS มานาน ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองที่กลับมาเล่นนะ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะแตกต่างกับครั้งแรกขนาดไหน เอาไอ้เหี้ยเชื่อมเซิร์ฟเวอร์เกมไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไง ก็เดี๋ยวเราดูคลังอาวุธดิ มีอะไรมั่ง โห ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือ skin นี่ขายแดกหมดแล้ว ขายจะไม่มีอะไรแล้ว skin นะครับแต่ก่อนนี้คือเยอะมาก <laughs> กูก็ยังกากเหมือนเดิม AWP เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แล้วกูจะเล็งทำไมเนี่ย โอ้ มึงเลยไอ้สัตว์โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ขอหันซ้ายขวา โอ้โห เข้ามันบ้างไหม โอ้โห เล่นจริงๆจังไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย
วิวิ
โอ้โห <laughs> อะไรวะ <laughs> ปิวเลยโอ้โห คือสมจริงเดี๋ยวนี้คือ ฟิสิกส์สมจริงมาก ไม่รู้สมจริงหรืออาหานะพี่วาว โอ้หลังแน่นอนนะครับ เห็นตีนใหม่ๆเห็นตีนใหม่ๆไอ้สัตว์ พี่ก็เปลี่ยนแม็กช้าเกินลูกพี่ ได้มาหนึ่งครับ last kill อ้าว อะไรครับเนี่ยเพิ่งจะเล่นได้แป๊บเดียวเอง ไม่ได้อันดับเลยเลย <laughs> โอ้ หมดไวเกินพี่แม็กพี่ แต่ก่อนผมถนัดปืนนี้มากเลยนะ แต่ก่อนนะวงเล็บ อ้าว เมื่อกี้ซ้อมเหรอ จบแล้ว จบแล้วความเป็นสตาร์ อุตส่าห์โอ้โห มึงเอาดิ มึงเอาดิ ปืนถนัดกูเลยนะนี่ ระยะประชิดนาม <laughs> ไม่ใช่ประชิดนะประชิด โอ้โห เอาดิ เอาดิ ตานี้ต้องมา ตานี้ต้องมา โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ไปไหนละ โอ้โห สัตว์เอ้ย Desert Eagle ไอ้สัตว์ระยะแบบว่าอย่างไกลนะครับ ไม่รู้แมลงอะไรมาตอมแขนผมนะ ก็เลยแบบว่า โอ้โห เข้าหัว โปเลง <laughs> โอ้โหมันสไนนี่หว่า โอ้ แล้วก็ยังจะไปสู้เขาอีกนะ <laughs> โอ้ กูยิงอะไร <laughs> ยิงอะไรพี่ นี่เล็งตีนเข้าหัวรู้จักเปล่า <laughs> ที่นี่ที่ไหน Counter Strike น้ำบนเนี่ยน้ำบนเนี่ยเกลือเลย โอ้ sniper โอ้โห โอ้โหจากไหนอะ จากไหนอะในมุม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  <laughs> มึงตายยังตายยังมึงอะ เวน คนเมื่อกี้เลยนี่หว่าโอ้โอ้แล้วกูจะโดดทำไม <laughs> จะได้กะแบบเต็มที่เมื่อกี้เห็นอยู่ไวๆนะอยู่บักไกลนึงไม่รู้ยิงได้เปล่าโอ้โห ไม่ทันอันนี้ดีกว่า <laughs> แม็กอย่างน้อย หรือกู โอ้แม็กอย่างน้อยอ่ะ โอ้ โอ้เข้าหัวไปที่ <laughs> เกือบหมดแม็ก โอ้เข้าหัวว่ะ อ้าว <laughs> คือโดนนะ แต่ไม่ตายพระเจ้า มันอยู่ฝั่งนี้ไปยัง มันเหลือนิดเดียวแล้วแหละเมื่อกี้นะครับ เหลือเลือดน้อยมากโอ้โห สองทาง เป็นไปได้ยังไง <laughs> เก็บเงียบนะ คือปืนมันดีมันไม่ดีดนะถ้านั่ง แต่ว่ามันแบบว่าแม็กมันน้อยอ่ะความรู้สึกผมนะ แม็กมันน้อยไปนะครับ หรือกูยิงมั่วเองวะ โอ้อ้าว เปลี่ยนแม็กยูเฮดบอล <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ เข้าหัวไปดิ เฮ้ย2 คิวครับ หรือว่าเราแบบโอ้ยเฮีย เฮียโดน <laughs> ไอสัตว์ AWP เย็ดแม่ วัดคือมึงเล่นเยอะมากนะ AWP เนี่ย เล็งทำไม คำถามแรกเล็งทำไม เล็งแล้วได้อะไรโอ้โห โหดมากนะ คือคนเล่น AWP นี่ โหดจริงๆนะ Counter Strike นี่ คือผมเป็นคนที่ ไม่แม่นขนาดนี้นะ แค่เล็งปืนยิงปืนธรรมดานี้ก็ยากอะนะ โอ้โห พี่เกิดอย่างนี้ <laughs> มันนิ่งอ้าวทำไมมันนิ่งสองคนนะสามคนแล้วนะนี่ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง What ว้าวอันนั้นคือ เห็นอยู่นะว่าเล็งไม่ถูกที่ โอ้โหใครวะ เออเข้าหัวอยู่ยงวางยา <laughs> เออก็ยังแบบว่า ก็ยังไก่อยู่ <laughs> ก็ยังไก่อยู่นะครับ แต่ก็ได้อยู่เปลี่ยนปืนไปเปลี่ยนปืนมานะ ไม่ตามจริงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปืนหรอกจริง ไก่นี่หว่า <laughs> โอ้โหไอสัตว์ เมื่อกี้คือเล็งกำแพงแบบเห็นๆเลย AK นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้ เอาใหม่นะปืนนี้แล้วกัน เห็นแม็กน้อยๆนี่ไปดูถูกนะแรงมาก มั้ง <laughs> เดี๋ยวเฮอมึงพวก AWP เนี่ย What เริ่มสงสัยแล้วว่ามึงโปปะเนี่ย <laughs> แม่นมากนะเข้าหัวทุกช็อต โอ้โห เนี่ยพอกูเล็งหัวไม่โดนหัว What the fuck What กูเปลี่ยนแม็กอยู่ <laughs> เปลี่ยนแม็กอยู่เห็นไหมนี่ อันนี้ก็ไม่แรงเฮีย โอ้โหค่ะ โอ้โห ไม่ได้จริงนะมุมเราเสียเปรียบ คือเขาเห็นแล้วเต็มตัวจะๆเลย What AK แม่งแม่น แม่นกว่าปืนเล็งได้อะไรครับเนี่ย ไม่อันนี้กูไม่แม่นเอง คิดว่า ฮะ
What? What the fuck?
อ้าว โอเค <laughs> วันนี้ก็เอาเท่านี้นะครับก็พอเล่นได้อยู่บ้างนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเล่นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย